สวัสดีครับจาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ รีวิวนะครับเบาะ VIP นะฮะ hyundai staria นะครับ ตัวนี้เป็นทรง mickky mouse นะฮะ ติดตั้งนะครับตัวนี้ เบาะร้อนเบาะเย็นนะครับ ปรับ6ทิศทางนะฮะ ปรับได้6ทิศทางนะครับ การติดตั้งนะครับ เข้ากำลังเดิมนะครับไม่มีดัดแปลงนะฮะ ไม่มีเจาะรถนะครับ ตัวนี้นะฮะ เราติดให้ระยะ ด้านหลังนะครับนอนได้สุดเลยนะฮะ ปรับนอนได้สุดเลยนะครับตัวนี้ลูกค้าเอาแถว2แถว3ออกนะครับเหลือแค่ แถวสุดท้ายกับแถว VIP นะฮะ ตรงกลางนะครับเดินได้นะฮะตัวนี้ ใหญ่โตอลังการนะฮะ แล้วก็เลื่อน ได้เยอะเลยนะครับตัวนี้ เลื่อนได้เยอะเลยนะครับ ติดตั้งให้นอนได้สบายเลยนะฮะตัวนี้นะครับ มีร้อนนวดเย็นนะครับตัวนี้นะครับ fast charge นะฮะ ตัวด้านบนหัวหมอนเป็น mickky mouse นะครับ หัวหมอนเป็น mickky mouse นะครับปรับระยะได้นะฮะ ปรับได้นะนี่ครับ ครับ ตรงกลางเดินได้นะครับตัวนี้ อันนี้ปรับระยะ ในสุดนะครับ เอนได้เยอะนะฮะ เข้าได้เยอะเลยนะครับแถวหลังสเปซเยอะเลยนะฮะตัวนี้ นะครับแล้วก็ ด้านหลังนะครับสำหรับลูกค้าที่ กังวลเรื่องพื้นที่เก็บกระเป๋านะครับ อันนี้เป็นแถวเดิมนะฮะ เลื่อนได้เยอะเลยนะครับตัวนี้ ครับพื้นที่เหลือเฟือมากเลยนะฮะ พื้นที่เหลือเฟือมากเลยนะครับ ด้านในนะฮะ ด้านในช่องทางเดินใหญ่นะครับ นะครับไปแถวหลังนะครับ ลอดตรงนี้ได้นะครับ นั่งแถวหลังสบายนะฮะตัวนี้ ประมาณนี้เลยนะครับนั่งแถวหลังสบายนะฮะ พื้นที่ขามีเยอะเลยนะฮะตัวนี้ เบาะตัวนี้ปรับนอนได้180เลยนะฮะ นะครับ เบาะปรับนอนได้เลยนะฮะ ปรับนอนได้180เลยนะฮะ นะครับ ไม่ติดซุ้มล้อนะครับไม่ติดซุ้มล้อ โอเคนะครับ